สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ตำรวจอ่านประกาศ ผู้ชุมนุมส่งเสียงไล่ ลั่น กากีคือสีขี้ข้าประชาชน ที่ลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สี่แยกปทุมวัน ในวาระครบรอบ1 ปีการชุมนุม เสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาธิปไตย กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย จัดกิจกรรมชุมนุม เสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาชน ทั้งนี้เพื่อรำลึกถึงการชุมนุมม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม เมื่อปี 2563 บริเวณหน้าร้านแมคโดนัลล์ สาขาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และเชิญชวนประชาชนไปร่วมชุมนุมกันวันที่ 7 สิงหาคมนี้ โดยจะมีการปราศรัย บรรเลงเพลงดนตรี และร่วมจุดเทียนรำลึกถึงผู้สูญเสียจากการบริหารจัดการของรัฐบาล ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 สำหรับการชุมนุม นำโดยนายอานนท์นำพา หรือทนายอานนท์ ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน และนางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผล หรือมายกลุ่มรูท ซึ่งเป็นสองผู้ปราศรัยสำคัญในม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์เมื่อปี 2563 ร่วมด้วยนายทัชพงษ์แกดำ หรือบอย ตัวแทนกลุ่มราษฎร แชมป์ครช.และณัฐศาลายา ทั้งนี้นายถนอมชาภักดี นักวิจารณ์ศิลปะชื่อดัง เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย โดยในเวลา 12:30 น.ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถนนพระรามที่ 1 เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชน สวมผ้าพันคอสีฟ้า เขียวและม่วง ยืนตั้งแถวเตรียมกำลังภายในรั้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คาดการจากสายตามีไม่ต่ำกว่า 2 กองร้อย โดยทางขวามือของประตู ตำรวจมีรถน้ำจีโน่ 2 คัน และรถเติมน้ำ 2 คัน จอดประจำอยู่ใกล้ประตูทางเข้า เวลา 15 นาฬิกา ที่ลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ปทุมวัน จอดรถจักรยานยนต์เรียงเป็นแถว และกระจายกำลังรอบบริเวณด้านหน้า ด้านนายอเล็กโชคร่มพฤกษ์พร้อมด้วยกลุ่มศิลปินเพลง เพื่อราษฎรทำการติดตั้งลำโพง ก่อนจะดีดกีตาร์ขับขานบทเพลงสร้างสีสันระหว่างรอนัดหมายโดยเนื้อหาต่อต้านระบอบเผด็จการและทวงวัคซีน ขณะที่ประชาชนทยอยเดินทางมารวมตัวกันอย่างต่อเนื่อง โดยนั่งกระจายตัวบริเวณรอบ นายอเล็กกล่าวว่า การใช้ศิลปะของอานนท์นำพานั้นงดงามมาก เอาเรื่องเขียนระดับโลกมาดัดแปลง แต่สิ่งสำคัญคือไผ่ดาวดิน ตอนนี้ยังไม่ได้รับการปล่อยตัว เขาหลอกเราครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อเวลา 15:19 นาทีกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยทำการติดตั้งเครื่องเสียงที่จะใช้ในการทำกิจกรรมปราศรัย ด้านนายอเล็กก็บรรเลงบทเพลง เนื้อหากล่าวถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับใช้เผด็จการ นอกจากนี้ยังมีการนำผืนผ้าระบุข้อความว่า รัฐอำมหิต มาผูกติดแผงเหล็กใกล้กับรถขยายเสียงด้วย จากนั้นเวลา 16 นาฬิกา ศักดิ์ประชาชนชาย กล่าวตอนหนึ่งว่า ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเพียงหัวโขน แต่ในใจควรมีคุณธรรม จริยธรรม แต่ถ้าไม่มีความยุติธรรม ก็ชิบหายหมด ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินเท้าเข้าอ่านประกาศ ห้ามทำกิจกรรมรวมกลุ่มมากกว่า 5 คน ในพื้นที่ที่มีการประกาศ หรือคำสั่งกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตามพรกฉุกเฉิน พรบโรคติดต่อ อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิด ฐานรวมการจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรค โดยตัวแทนผู้ชุมนุมมอบเอกสารชี้แจงการทำกิจกรรม และความเป็นมาของตัวละครในนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ ด้านประชาชนส่งเสียงโห่ไล่ ประชาชนหญิงรายหนึ่งกล่าวว่า อยากเป็นตำรวจต้องมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่ทหารสั่งอะไรก็ทำตาม สีกากีคือสีขี้ข้าประชาชนนะคะ ไม่ใช่รับใช้ประยุทธ์ รับใช้ทหารจำเอาไว้นะคะ ประชาชนหญิงกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ